ครับ วันนี้ก็ตัดหญ้าเช่นเคยครับ วันนี้ว่าจะ มาตัดหญ้าไปฝาก น้องขนุนและ พ่อพลายให้หน่อยพ่อพลายเบิร์ดซะหน่อยนะครับวันนี้ หาคนเดียวครับ ใช้เครื่องเหมือนเดิมครับผม หญ้าสวยๆวันนี้ก็ว่าจะเอาไปฝากน้อง ขนุนที่อยู่สวนน้องนุชสักหน่อยนะครับวันนี้ เป็นหญ้าสวยๆและอยากให้น้องได้กินครับผม นู่นครับ นู่นก็ เสียเข้มครับเสียเข้ม ช่องอันดา นพเก้านะครับกำลังตัดเหมือนกันนะครับผม ที่แปลงหญ้าพันไร่ของเราเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวเราไป ชม กันตอนที่ ให้น้องขนุนกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ มาแล้วนะครับผม นี่ถึงช้างแล้วครับผม นี่น้องขนุนเรายืนโยกรอแล้ว นี่นะครับหญ้า ถึงแล้วนะครับ หญ้าสด นี่น้องขนุน สบายดีครับ ตอนนี้ เอ้า น้องมุกอยู่เลยอยู่เชือกเดียวนะครับยืนเด้าอยู่ นี่ครับได้กินหญ้า อร่อยอร่อย นมมันหายหมดหรือบ่นมมัน
มันมันมี เต่าเดียวอยู่
เลยแต่ นี่ก็ รอผสมนะครับแต่ยังไม่เป็นสัตว์ รอ ยังไม่เป็นสัตว์นะครับรอต้องรอให้ช้าง ของเรานี่ เป็นสัตว์ นี่นะครับ หางเริ่มยาวแล้ว โอ้ หางสวยนะครับขนุนเนี่ย หางสวยแต่หางเขินนิดนึง เออสำนักนะจงไว้คุณนะ
พญาอยู่ของบ่ล่ะ
เออหางานอะไรยังไง
หาพญาเนี่ย
ให้พญาแน่เนาะ นี่นะครับบรรยากาศ ช่วงกลางวันที่คุณเคยเราก็ช้างของเราก็จะผูกที่ โรงนี้นะครับผม นู่นช้างเล็กช้างใหญ่ <coughs> หญ้ามันกำลังสิออกดอกเลยนี่ กินดีอะ มันสิตกกระสั้น นี่นะครับ น้องขนุนของเรา วันนี้ก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเหมือนเดิมครับผมรอแค่ ให้น้องเป็นสัตว์รอผสมนะครับ น้องก็เริ่มสมบูรณ์ ภายในก็เริ่มดีแล้วครับได้แปด แปดเดือนแล้ว น่าจะเป็นสัตว์ไวๆเนี่ยนะครับผมก็ให้ตัวผู้เข้ามาเช็คตลอดนะครับ ที่นี่ก็คือถ้าตัวเมียเป็นสัตว์เนี่ย ตัวผู้มาเช็คถ้า ตัวผู้จะผสมเนี่ยถ้าตัวเมียเป็นสัตว์เนี่ยจะดันใส่เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องขนุนแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับผม